สาวลูกยางไทยลุยลีกเวียดนามอีกแล้วสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา ล่าสุดออมสินศศิภาพรไปลุยศึกวอลเลย์บอลอาชีพของเวียดนามในรอบแรก กับสโมสร ดี จี ซี ภายใต้การนำทีมของโค้ชเต้ แล้วก็นับว่าเป็นสาวไทยคนที่สอง ของทีมต่อจากทิชาดาบุญเลิศนะครับ ก็คือวุ้นนั่นเองนะครับเซตเตอร์สาวไทยที่เซ็นสัญญากับทีมนานถึง ห้า ปีเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพของประเทศเวียดนาม ถือว่า สาวไทยนะครับก็ได้มีโอกาสไปลุยลีกเวียดนามอีกแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้วอลเลย์บอลลูกยางสาวไทยงานดีทุกคนเลยนะครับ ก็หลังจากที่ออมสินเนี่ยได้พานครราชสีมาเป็นแชมป์ถึงสองสมัยซ้อนนะครับ แล้วก็พร้อมคว้าสามรางวัลส่วนตัวเลย ก็ประกอบไปด้วยหัวเสายอดเยี่ยม เสิร์ฟยอดเยี่ยม และก็ทำคะแนนสูงสุดอีกด้วยนะครับ ก็ยังไงก็แสดงความยินดีนะครับผมกับสาวไทยของเรานะครับ ศศิภาพรนะครับก็จะได้ไปร่วมทีมกับวุ้นนะครับทิชาดา ที่วอลเลย์บอลลีกเวียดนาม โอครับนี่เป็นข่าวด่วนข่าวสั้นๆที่ได้นำเสนอให้แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ทุกคนได้มาอัปเดตกันนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ Narong Channel ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ